เดี๋ยวมาดูกัน เธอเห็นแล้วเธอรู้สึกเห็นปะ นี่แม่ไม่บอกพ่อเลยนะเว้ยว่าแม่ให้พ่อถ่ายอะไร
รู้แล้วเขาเห็นทุกคืน
คือแม่ไม่เข้าใจนะเว้ย นี่ลูกตั้งใจปะวะ เธอดูดิ เนี่ย หนูนอนหนูนอนเล่นโทรศัพท์ของหนูอยู่เฉยๆนะเว้ย ก็นอนกิ้งกิ้งกิ้งดิ้นดิ้นแล้วก็คือเอาตีนมาอยู่ให้
เหมือนเก้ง
แล้วบางทีก็เนี่ยแล้วก็เอานิ้วโป้งเนี่ยแย่แย่หูเนี่ยเนี่ยคือจะไม่ใช่แม่อยู่แล้วอะเอาจริงๆ ทุกวันนี้เห็นแม่ไม่ได้แล้วก็คือจะไม่ใช่แม่อยู่แล้วอะ แม่จะถ่ายไว้นะพี่สิงห์ เก็บไว้ให้ลูกดูตอนโตนะ โตไปแล้วย้อนกลับมาดูคลิปนี้ด้วยนะลูก ดูดิ รักแม่ให้มากๆเลย
ไหน บ้านอื่นลูกดิ้นขนาดไหนถ่ายรูปมาดูหน่อยฮะ
ใช่ จ๋าอยากรู้มากเลยว่าบ้านไหนอะนอนดิ้นอย่างนี้บ้างไหมคะ หรือมีใครให้มากกว่านี้ไหมบ้านเนี่ยวันก่อนนี่ปากแตกเลยจ้าตรงนี้ นี่ปาก